บอกมาทำนั่นนี่
หนูนั่ง
ไม่
หนูนั่งนั่น
ไม่
ไปดูใกล้ๆไป
บอก ไม่เอาว่ะ อันนั้นนั่นนี่ เร็ว
ตามองไม่เห็นข้างนี้
อ๋อว่ะใช่ลืม
ตามองไม่เห็นข้างป้าต้องนั่งข้างนี้
โทษ ขอโทษค่ะ มาทำ
นี่มันคืออะไรมั้ง
แกะสิแกะมาดูเทมา ครกนะ ครก
นั่นน่ะเหรอ
เออ มันพับเข้าไปในกล่องนะนี่ก็เทมาหมดเลยเนี่ย
ทากาวหรือไง
เออใช่ค่ะกาวฉีกเดี๋ยวทีละอย่างทีละอย่างจับหนึ่ง อ่านดูก่อนมันมีอะไรบ้าง มีสาก
มะเขือเทศ
อ่ะ
เครื่องปรุง มะนาว ถั่วฝักยาวกระเทียม
มาครบอะ
ก็ใส่คำเล่น
นี่แหละเด็กตามหลังเล่นอันนี้แหละอันนี้โคกกับสาก ใส่พริกกระเทียมก่อน แกะด้านนี้เลยเออแล้วแต่เลยแกะด้านไหนก็ได้ ขยับเออ โอ้ยพริก ใส่เลย ใส่มา
กระเทียม
ตามให้เล็กๆ ก็ใส่อะไร
ปรุงใส่
เครื่องปรุงก็ใส่ฉีกมาเถอะ
พี่สาวยังพาป้าเล่นขายของ
ทำไมเครื่องปรุงมันน้อยจังอะ ไอ้มันก็โอเคแหละมันหมดอย่างเหอะ
อะไรนะ เดี๋ยว
มันติดเข้าไปในกาวมาแล้วเหรอ เออ นั่นแหละ
มะเขือเทศ
มันไม่ใส่มะนาวเหรอ มาเป็นลูกเลย นี่
ใครเป็นคนทำเลย
ทำเอง
ทำเอง ตอนไหน
โรงเรียน
นะ
จินตนาการหน่อยแล้วหนูลืมใส่ปลาร้าลืมทำปลาร้า
มา ก็เครื่องปรุงมันก็ น่าจะมีพร้อมอยู่เพราะว่ามันเขียนเครื่องปรุงนี่
อืม
ใช่ไหม
งานบิน
มะนาวบินได้
แอบเอาของเบนใส่ลงไป
ใส่เป็นลูกไปเลย ใส่มะละกอ
มันแบบส้มตำสำเร็จรูปไง
อืม
ตัดทีละเส้นนะ เนี่ย มันก็สับให้แล้วนะ
ใส่เยอะเลยเว้ย
มีเยอะนะให้เยอะนะเนี่ย
สับให้ป้า มีคนตำมีคนตำให้ป้า
โคกก็ใหญ่ก็ต้มตำเทไปลงได้ฟรีนั่นแหละ ไม่เอารูดลงมาแล้วป่ะ กระเทียมติด
เยอะแยะเลย
ตำ
กิน โอ้
อร่อย
อร่อย อร่อย
ไปอันต่อไป เอาเป็นราเมง ผักอบกรอบไว้ที่ร่างเลย
ราเมง
มีออยหมดอายุ ชีสแนวนี้เลย
นะ
ได้หมด เพื่อทำห่อใหญ่มันจะได้ฉีกง่ายๆหน่อย
ของเล่นเด็ก ราเมง
อ่ะตะเกียบล้น
นี่คืออะไร
อ่านสิ
ไข่ต้ม
หมาไหมป้าต้องแกะเส้นก่อน ไหนเส้น นี่เส้นใหญ่
ลูกชิ้น
จานหนึ่งเส้นใหญ่อย่าคิดดู
ใครเป็นคนพาทำเล่น
ทำกันเองนะดูหน่อยบอกเรามันเห็นมันอยากเล่นอ่ะ
โอ้
อันเนี้ยใส่แป้งด้วยนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดกัน
เนอะ เออ
ทำนานมากนะ
อันนี้มาทำที่บ้านเลยเนี่ย
เส้น อันนี้ทำที่บ้าน
นะ โอ้โห เส้นเป็นเส้นเลยเว้ย
เป็นเส้นออบุก ออมุก เส้นเหมือนเทศนั่นแหละ
อืม
ติดฮะ
อืม ราเมง
ผักเขียวอบแห้ง
อืม แล้วข่าวจากไหนมาทำ
เก่าที่บ้านนี่แหละ
นะ ทำตอนไหนไม่เห็น
วันนั้นป้าหลับไง
อืม
ตอนนู้นทำป้านั่งหลับ
นะ ทำข้างนอกเนี่ยเหรอ
ข้างในบ้านนั่นแหละในห้องเลย
นะ
เออ แครอทกับ อันนี้ผักชีเอ้ยต้นหอมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ ที่ตามติด
เครื่องปรุงก่อน
วันนี้เครื่องปรุงเยอะ
อืม
อันนี้ทำที่บ้านไง
เต็มคาราเบลเลย
เผ็ดอ่ะอันนี้บอกเลยเป็นราเมงแบบ เผ็ดๆหน่อย ไม่รู้เราไม่แวะเป็นราเมงเป็นไม่เคยกินเหมือนกัน มั่วๆไปคล้ายๆมาม่าแหละ
อืม
ต้นหอมอุ้ยทำไมมันยับอย่างนี้ล่ะ
อืม
แบบมาเป็นต้นเลย
เอาไปต้นเลยจัดเต็มเลย
หลายต้นจัด สี่ต้นอ่ะ
เอาลูกชิ้นลูกชิ้นหนูแกะลูกชิ้นได้ไหม
อ่ะ ลูกชิ้นให้เยอะนะ
อืม
เอานี่ดู ไง
อืม
สี่ชิ้น
สี่
จุกจุกอุ้ยหนัง
ใบส้มก็หลายใบ
กี่ใบ
สี่ใบ
ลูกชิ้นสี่ชิ้น
อืม
น่ารัก
อืม
ก็อะไรหมิงอยู่แหละ มั้งนะหมดยัง
หมดแล้ว
ตะเกียบ
เกียบแฮนด์เมด
มาดูสิ
ราเมง
เอามา ต่อไป
มากินด้วย
เอา ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
ผักอบกรอบ นี่เป็นผักอบกรอบของไม้ ไม่ทำผักอบกรอบ
โอ้ก็มีไม่เยอะไม่หลายชนิดหรอก แค่สองสามชนิดเอง ไงขาด
อันนู้นแกะให้ปลาทีนี้ผักอบกรอบ
ขาดแล้ว โอ้ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่แกะแล้วก็กิน
อืม
มัน แป๊บนึง พลิกให้ด้านสีมันขึ้นมาก่อน
โอ้โหนี่อะไรโอ้โหกระเจี๊ยบด้วยโอ้โห
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ โอ้ยนั่นกล้วยปิว
อุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้ป้าแกเล่นเฉยๆเลย
ใช่ อึ๊บ ทำนานนะแต่เล่นแค่แป๊บเดียวไง
อืมเก็บไปอีกได้ ปลากรอบๆเก็บใส่ถุง
เอากรอบเล่นได้อีกแล้วแต่วันอื่นนะไม่ได้แล้ว
อืม อืม
สตรอเบอรี่
อืมมีอะไรบ้างแนะนำดิ
มีถั่วฝักยาวอันหนึ่งดีแกะ
ไม่ต้องดราม่านะ
<laughs> ตุกกี้ ผักกรอบตุกกี้
อืม
แบบไม่เยอะ อ่ะนี่แหละหมดแล้ว
มีอะไรบ้างแนะนำดูดิ
อ่ะป้าลองทายดูเอา ว่ามีอะไรบ้าง แต่ละชนิดอ่ะ
อืม
นี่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 ใส่ละใส่ในนี้ดูก่อน
อันนี้คืออะไร
เอาโชว์กล้องสิ อันนี้เป็นบีทรูท
บีทรูทโอ้นี่บีทรูท อันนี้
กล้วย
โอ้นี่กล้วย อือหือ
ถ่ายดูดิ
อันนี้สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่สตรอเบอรี่
โอ้ สตรอเบอรี่ก็มีอบแห้งด้วย
มี
อืม อันนี้หน่อไม้
ไม่รู้ กระเจี๊ยบหน่อไม้อะไรล่ะ
โอ้กระเจี๊ยบ โอ้อันนี้คือกระเจี๊ยบ อันนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ
นี่คืออะไร
อันนี้ขนุน
ขนุนขนุน
ขนุน
ขนุนอบแห้ง
ใช่
นี่นะ
อันนี้ถั่วฝักยาว
โอ้โหนี่ถั่วฝักยาว
หมดแล้ว มีแค่นี้แหละ
มาเป็นเส้นเลยโอ้โห
หมดแล้วมีแค่นี้
งานดีมีคุณภาพสวยซะด้วยนะ
เอ้ามีอีกมีอีกมีอีก
ไอ้อันเล็กๆนี่อะไรเนี่ย
บลูเบอร์รี่
โอ้โหบลูเบอร์รี่
นี่
ตั้งใจทำมากให้ป๋าเล่นด้วย
อ่ะ กิน
เอ้ยไม่ได้กรอบนี่ทำไมเอาของเหนียวมาขายให้ <laughs> ฮะมันไม่กรอบเนี่ยมันเหนียวเว้ย
จริงเนี่ยจริง <laughs> พอเก่าๆแล้วเรายืดหยุ่น
เขียนจากกระดาษระบายด้วยสี
หมดแล้ ว
ทำด้วยใจเก่งเก่งเก่ง
ใช่ มันสนุกนะ
นะ
ไม่รู้มันจะทำอะไรอีก มันทำนานขี้เกียจแล้ว กันไกลก็ไม่มี ไปข้างในแล้วขี้เกียจแล้ว เหนื่อยนะทำยาก
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย